เป็นใบแดงไปก็ถึงค่ะ
เหรอ โอ้โหจะถึงแล้วพี่เขาบอก
ถึงแล้ว
โอ้จะถึงแล้วซ้ายขวา หนูวิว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 
ผ่านบันไดแดง
ขึ้นไปก่อนนะ นั่งนี้
นั่งพักแล้ว
พักแล้ว
นั่งสักหน่อยก่อนค่ะ
โอ้ยเมา
ระวังเด้อระวังหันตัวหมุนตัว
ติ๊กเมา
ไม่ใช่มึน
มึน
เออ
ต้องเรียกว่ามึน
นี่
ต้องจิบน้ำก่อน
นั่งตรงนั้น
สุดยอด เดี๋ยวถ่ายให้คนเห็นนะเขาบอกว่านี่คอนี่ปาก โอ้ ถึงแล้ว ขั้นที่หนึ่งขั้นที่หนึ่ง เนี่ยลายพื้นลายงูเห็นไหม
ก่อนขึ้นเลยค่ะ เลยเดี๋ยวเดิน ขึ้นเอง
เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ
ค่ะมันเป็นวัดแล้วก็ให้ปู่ใช้น้ำ
อยู่ใต้ถ้ำก็มี อันนี้คือ ต่อจากหัวที่หนึ่งแล้ว
ดีใจ30 กว่าปีครับไม่ได้เจอกันนะตั้งแต่จบม .3
น่ากินมากเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลัง จะขึ้นถ้ำนาคานี่เราอยู่หน้าถ้ำ เดี๋ยวเราไป ลุยกันเพื่อนๆลุยขึ้นถ้ำนาคากันนี่ทาง อยู่ด้านหน้า ถ้ำนาคา ถึงแล้ววัดนี้ เรากำลังจะไป เที่ยวไหน
ไป ขึ้นเขาครับหาปู่เลยครับ
นี่เขานี้ใช่ไหม โอ้เขาสูงนี่ เราจะไปขึ้นถ้ำนาคากัน จะไปดูพญานาค หินพญานาค ดูทีมเรา ทั้งหมด5 คน ตุ๊กติ๊กด้วย จะไปขึ้นถ้ำนาคา ตอนนี้เรากำลัง บุ๊กตั๋วขึ้นถ้ำ บรรยากาศรอบถ้ำข้างล่างนะข้างล่างถ้ำนี้ ใครอยากถูกรางวัลก็ซื้อเด้อลอตเตอรี่
ปฏิบัติตัวการเข้าในเขตอุทยาน ตรงอาคารที่หมายเลข3นะครับแล้วก็ขึ้นต่อเลย
ขอบคุณค่ะ
ผมน้ำดื่มอย่าลืมนะครับด้านล่างด้านบนไม่มีน้ำดื่มไม่มี
ค่ะ ค่ะ มีแล้ว1 ขวดพอไหม อ๋อเหรอ <laughs> ค่ะบนนั้นมีใช่ไหม อ๋อ นี่จะ กำลังจะเดินขึ้นถ้ำ นาคา ดูซิเราจะไหวไหม อันนี้ทีมเรา คนเขาจะมีคนนำขึ้น อันนี้รีสอร์ทน่ารัก
ก็ตามมาเราไว้ น่าจะประมาณบ่ายกว่า
มาลุยกันเพื่อนๆเราไปลุยป่ากันขึ้นไปไหว้ ถ้ำ ท่านพญานาค
คือท่านหลวงพี่เสียงดัง โอ้ตรงนี้เป็น
อันนี้คือวัดเขาบอก เส้นทางธรรมชาติ ถ้ำนาคา
ถ่ายรูปตรงนี้ป้ายเลยค่ะกล้องมาค่ะ ถ่ายไหมมันยืนตรงป้ายเลย
เขาไม่ถ่ายค่ะ ถ่ายเปล่า อันนี้วิดีโอ กำลัง ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขา ขอปู่หลวงปู่วังที่อยู่บนยอดเขา ขอมูลบำบุตร และเมืองลับแล ที่อยู่ในถ้ำนาคา เพราะ พระปู่ลือ ที่อยู่ในถ้ำนาคาด้วย ขอให้ลูกขึ้นไปถึงยอด ที่ปลอดภัยด้วยเถิด ขอให้พ่อปู่จงคุ้มครอง ขอให้เจ้าแม่คงคา ก็เครือกเขา สาธุสาธุสาธุเดินทางปลอดภัยเด้อ ขออนุญาตขึ้น ถึงปลอดภัยเด้อท่านเด้อ <laughs> อันนี้หินลายๆ <laughs>
มันก็ธรรมดาแหละ
เออไม่ต้องใส่แมสแล้ว เออ
จับเชือก
ไปเรื่อยๆนะอันนี้คือ
เราเข้าทิ่มหัว
เจอหินหัวเต่าแล้ว
ถ่ายรูปตรงนี้นะคะอ๋อนี่เป็นเต่า
รูปเต่า
มาทางนี้
เอาใครถ่ายรูปตั้งไว้เลย
ถ่ายรูปก็ยืนตรงหัวแล้วก็ยืนตรงต้นไม้จุดถ่าย
เขามี
ลอดหัวเต่า
ที่น้องก็
ให้พี่เขาถ่ายให้ก็ได้
เขามีให้เขานี่หัวเต่า รูปหัวเต่าอันนี้คือเริ่มต้นจุดแรกที่จะขึ้นต่อไป เราได้ผ่านจุดแรกแล้ว คือจุด A แค่100 เมตร <laughs> ตั้งกี่ร้อยเมตรเนี่ย โอ้
300 เมตร
โอ้เราขึ้นได้2,200นี่เราเก่งเกินแล้วว่ะ
ถ้ำนาคา 1,240 นะ
เหลืออีก1,000 เมตร
อันนี้ขึ้นต่อไป ทางขึ้นต่อไปนะคะ ไม่แบบว่าพอเมื่อยเราก็ยืนเล่นมันก็หาย เราก็ต้องพักก่อนแล้วก็ เราก็ค่อยๆยืนถ่ายรูปเพื่อได้พัก
ครับทางนี้ แอบตรงนี้
ลงได้ทางเดียว
อันนี้คนลงแล้วโอ้ขึ้นแต่เช้าเลยเนาะ
7 โมง
โอ้โหมาแต่เช้าเลย
ของเรา
โอ้ยเรามากี่โมงเนี่ย
เราถึง11 โมง
ให้กอดคุณแม่ไหม นี่ ถึงกระไดอีก ขั้นหนึ่งแล้ว ขั้นนี้ตึกนี้คือตึกกระไดนี้กระไดที่สอง
ไม่อยู่ค่ะท่านจะมีเฉพาะลำตัว แล้วตรงหัว
มะคะอ๋อมะคะโมง มะคะโมง อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ
ได้ไปได้หมดค่ะ เราจะเห็นลำตัวเห็นหัวเห็นทุกส่วนอยากไปถ้ำอย่างเดียวอยากไปหัวอย่างเดียวเลย หัวอยากไปหาหัวอย่างเดียวเลยใช่ไหมไปเอาหัวได้ไหม ก็จะพาไป แต่ไปตรงไหนก็บอกได้ เราไม่จะแขน
ที่ไงหน่อไม้นี่เขาเอาไปกินอยู่นะป้า
อร่อยมาก
มันเป็นหลอดๆเขาบอกหายาก
ค่ะเป็นน้ำมันกระแสนเป็นลูก
โอ้ยขึ้นสูงเยอะ
ไงติ๊ก เนี่ยเห็นไหมเขาเอาเสื้อไว้ฝากไว้
ฝากไว้ได้นะพ่อ
ฝากไว้ลงมาค่อยมาเอาได้ ของพ่อแม่ว่าขอไปนะ
แม่ พัมบีแล้ว ถึงชั้นบีแล้ว ถึงซีแล้ว A B C แล้ว
ข้างบนก็จะเป็นไปเรื่อย
นั่งพักต่อ อันนี้ดีแล้ว A B C D นี่ก็อย่างนี้ โอ้คนลงเยอะแล้ว นั่งพักต่อ อันนี้ดีแล้ว A B C D นี่ก็อย่างนี้ โอ้คนลงเยอะแล้ว
ลงว่าล้าขาละ
อีกนิดเดียวใช่ไหมคะ โอ้ยหลอดละ อันนี้ชั้น E แล้วนี่โอ้พัดใหญ่เลย ขึ้นไปข้างบนก็หายนะ เขาบอกว่าขึ้นไปข้างบนก็หาย ตอนนี้อยู่ตึกกี่ชั้นแล้วเนี่ย โอ้ เรามาสาย เจอหินอะไรแล้ว
หัวลือ
หินอะไรนะ
หินบริวารขององค์ปู่ลือปู่ลือโดนพญานาคถล่มทลายบ้านเมืองอยู่ในแม่น้ำบึง
อ๋อ อ๋อหินนี่เหรอคะ
เมื่อหลายพันปีมาแล้ว
อ๋อค่ะ
เพราะว่าปู่ลือทำผิดกฎของเหล่าพญานาค
อ๋อ
ลูกสาวของพญานาคมาแต่งงานกับหลานชายปู่ลือ
อ๋อ
นางธิดานาคน่ะแปลงกายมาเป็นมนุษย์มาแต่งงานกับหลานชายปู่ลือ
อืม อืม
ต่อมานางธิดานาคอยู่ได้ประมาณ 4-5 ปีนางกลายเป็นพญานาค
อ๋อ
ปู่ลือเกิดความไม่พอใจก็เลยไล่นางให้กลับไปอยู่ใต้น้ำค่ะ
เพื่อนๆฟังไกด์เล่านะเพื่อนๆไกด์เล่าประวัติ
นางไม่กลับเพราะว่านางแต่งงานกับเจ้าชายซึ่งเป็นหลานชายปู่ลือนางไม่ยอมกลับเป็นห่วงฝ่ายสามี
อืม อืม อืม
ปู่ลือขับไล่ นางไม่กลับนางก็ไม่ยอม
อย่าหักโหมนะจ๊ะค่อยๆไปนะคะ คนอื่นเขามาแต่6 โมงเช้า เขากำลังกลับหมดแล้วเราเพิ่งมาตอน10 โมง มีชุดเราขึ้นอยู่คนเดียวเพื่อนๆโอ้ เนี่ยเขาลงหมดแล้ว ก็บอกว่า เหลืออีก1,000 เมตร ก็จะถึงขึ้นถ้ำนาคาแล้วโอ้อีก1,000 เมตร101 กิโลเพื่อนเพื่อน
มีสีกันเลย
สู้ต่อไปอีก1 กิโล
เราต้องเดิน ด้านหลังไปนำ
เอาลงตรงไหนอะ
นี่ทางเรียบเนี่ยเดินทางนี้ดี
เดินลงไปเรื่อยๆเลยครับ
ลงเลยค่ะลงตามทางเลยเลี้ยวขวาให้ไปก่อนอ้าวอันนี้ทางแคบ
ทางมันเรียบกว่าครับ
เขาบอกมาทางนี้สะดวกกว่า ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
ตรงหินนี่สวยค่ะเขายืนถ่ายกัน เห็นเขาว่ากัน
ปิดเดือนเดียวค่ะ
ขึ้นทางแคบต่อ
มีจับ ลาว
จับหินเอาแล้ว จับหินก็ได้
จับได้หมดค่ะจับอะไรก็จับได้เลยใช่ไหม
ไม่แต่ขา มีแต่ขาลงอะไรเขาจับเชือก
ไม่ยากจับเลย จับหินจับต้นไม้จับเชือก ขอให้เราขึ้นไหวจับตรงไหนก็จับได้เลย ขอให้ตัวรอดขึ้นได้ก็พอ
ขึ้นอีก
ไม่ถ่ายแล้ว
นั่งพัก ให้มันหายเหนื่อย
ถ่ายตรงนู้นเลย
นี่ถ่ายบนนี้เนี่ยใกล้สุดแล้วนี่
โอ้นี่
หนูจะไปถ่ายตรงนู้นเลย
เกือบถึงที่
ข้างบนนู่นเราจะไปแต่ยอดที่สูงที่สุด
โอ้
นี่เราถึงครึ่งทางยัง
โอ้ยเกินแล้ว
เกินครึ่งมาแล้วเกินแล้ว
เท่ากับครึ่งทางนี่แหละ
เกินครึ่งมาแล้วค่ะถ่ายไหมคะ
เกินแล้ว
ถ้าคุณ
อยากถ่ายข้างบน
ไม่ถ่ายหรอกถ่ายวิวเฉย
มันเป็นเหมือนคล้ายๆลายเกล็ด
หินลายเนาะ
ใช่
หินลายเกล็ดเหมือนหินเขาเรียกว่าหินแพนเค้ก
เหมือนที่นั่งขององค์ปู่
เนี่ยแหละเหมือนหินแพนเค้กเนาะ
แต่เหมือนที่นั่งของพระ
หินแพนเค้กอันนี้หินเหมือนเกล็ด
วัยรุ่นกำลังดี
โอ้ยบรรลุนดูสิวิ่งคนแก่ยืน
ระวังนะ
คนแก่
ไปเรื่อยๆค่ะตรงนี้จะเป็นซุ้มไผ่เขาถ่ายรูปเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ยืนกลางซุ้มมันเป็นอุโมงค์
นี่ซุ้มไผ่นะใครอยากจะถ่ายซุ้มไผ่นะ
ขึ้นยืนกลางซุ้มไผ่เลยค่ะไปดูค่ะมันเป็นอุโมงค์นะ
อ๋อ
แล้วไปอย่างนั้นเจอช่วงไฟป่าไหม อุโมงค์ภาพโทรศัพท์เราจะเป็นอุโมงค์
นี่ไงอุโมงค์ไผ่สาถ่ายรูปเปล่า
อุโมงค์ไผ่ถ่ายรูปไหมคะสวยนะเนี่ย
อุโมงค์ไผ่เนี่ย เขาไม่ถ่ายหรอก จะได้เดินเดี๋ยวมันเย็นไป
ค่ะ
โอ้อุโมงค์ไผ่สวยมากเลยค่ะเพื่อน
สวย
เพื่อนเพื่อนอย่าลืมมาเที่ยวจังหวัดบึงกาฬน้ำ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่บึงโขงหลงใช่ไหม
จังหวัดบึงกาฬอำเภอบึงโขงหลง
บึงโขงหลง
ภูลังกา ไร่ยางสวนนกน้ำตกสู่แดน
บอกโฆษณา ว่า อย่าลืม
ของขวัญของเขา
คนทั่วโลกก็มาเที่ยวบึงกาฬด้วยนะแล้วก็แวะหนองคายด้วยเด้อ โฆษณาทั้งหนองคายบึงกาฬเลย
อำเภอบ้านแพงแล้วก็จังหวัดนครพนม
ไอ้บึงกาฬนี่เหรอ
ค่ะ
หรือว่าบึงโขงหลง
ไม่บึงจังหวัดบึงกาฬ
อ๋อติดกับ
ติดจังหวัดนครพนม
นครพนมแล้วก็หนองคายเนาะ
แล้วก็ไออำเภอบ้านแพง
อำเภอ
มันมีแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งอยู่ที่อำเภอึบ้านแพง
บ้านแพง ใช่ บ งกาฬเนี่ยจะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะกว่าหนองคาย
ค่ะตรงนี้จะเป็นน้ำตกนะคะนี่น้ำตก
ใช่ น้ำตกนะเพื่อนๆอ๋อเดี๋ยวเขามีเรียกว่าไปน้ำตกเหรอฮะอ๋อลงจากไปนี้ก็คือไปน้ำตกเขาบอกห้ามผ่านมันอันตรายเขาไม่อยากให้มา
เนี่ยเดินเข้าไปนี่ คือน้ำตกชั้นที่เจ็ดค่ะ ชั้นที่เจ็ดค่ะ มันช่วงนี้เขายังไม่ให้เข้าให้เราไปเที่ยวช่วงฝน
ช่วงนี้ไม่มีน้ำ ค่ะ
ช่วงหน้าฝนเขาไม่ให้เราไป
ค่ะ
ปิดไว้ก่อน
หัวนาคาหนึ่ง ขึ้นไปนี่
ตรงนี้ถ่ายรูปลาย
อ๋ออันนี้เขาบอกว่า หินลายเกล็ด
ค่ะลายเก็บ ถ้าเราอยากได้รูปเราก็ยืนตรงหินเก็บ
อันนี้ก็ลายเกล็ด
แต่ลายนี้ชัดกว่า โทษนะคะ
อ้าวทางลงเขาตัวนี้
ถ่ายรูปสวยไหม
ขากลับแล้วครับ
<laughs> ได้แล้วไม่ต้องถ่ายรูปหรอกพี่วิดีโอพอแล้วอันนี้คือหินลายเกล็ด
ถึงตรงที่เรื่อง
สวยมากๆเลย <laughs> สวยไหมคะ นี่เราขึ้นกระไดนี้
จะได้มาไม้
นะใช่ไหม ก็อันนี้ก็พอได้เนาะ
ดึงอีกขึ้นตั้งแต่8 โมงเช้าถึงนี่บ่าย
เขาบอกว่ากิโลเยอะกว่าดิ
7 กิโล
เขาถึงจะทำกระเช้าไงแต่ชาวบ้านเขาไม่ให้ทำ
ถึงจุดกลางเต็นท์เย็นพอดี
เหรอ อ๋อเขาไปนอนบนนั้นไง
ได้ต้องนอนนอนไม่ได้นอนไม่นอนก็ต้องเวลาลงอ่ะลงไม่ทัน
มันมืดก่อนใช่ไหม
ได้
มันมืดก่อนมันเป็นป่าเนาะ โอ้ตรงนี้ขึ้นชัน <coughs>
มันมี
โอ้ได้นั่งแล้ว ได้นั่งอีกรอบนึง
ในการขึ้นแนว
ไม่ชันนะ
2ค่ะไม่ชันค่ะตรงนี้ ดีกว่าบันไดแรก
นี่เหรอ
บันไดนี้ดีกว่าขึ้นแรก
เดี๋ยวขึ้นอีก
แรกมันชันกว่านี้
ใกล้จะถึงยอดแล้ว
ได้แล้วถ้าเลยตรงนี้ไป
โอ้ ย อันนี้ตรงกว่าอีก
บันไดแรกอะชันกว่านี้นะติ๊ก
ชันอันนี้ไม่ชันเท่าไหร่
สะพานตรงนี้มีหินเป็นแพนเค้ก นี่หิน นี่จี ชั้นจีแล้วอันนี้เกล็ดสวยไหม ผ่านอุโมงค์ไผ่อีกแล้ว เขาบอกว่าไผ่นี้อร่อยนะคะ ไผ่ป่า เพื่อนๆจบคลิปหนึ่งนะคะ แค่นี้นะก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ให้ช่องติ๊กตุ้ยนุ้ยด้วยนะคะ ยังอยู่กับถ้ำนาคานะเพื่อนๆ เอาไว้ชมต่อคลิปเสาร์นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ